สวัสดีครับ ผมตั้มเม้งแห่ง TumrotorShop นะครับ <coughs> จะ test ลำนี้ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าส่งวิทยุ FF9 มาเปลี่ยนเป็นโมดูล FR Sky นะครับ ใช้ลำ X aircraft นะครับ กล่อง NASA MV2 ครับ gimbal ของเฟยูนะครับ 2 แกน พอดี GoPro ไม่อยู่เลยเอา ติดน้ำมัน balance ไปก่อน ตัวเฟยูตัวนี้ gimbal มอเตอร์แรงครับ ไม่ค่อยมีปัญหากับ CG เท่าไหร่ balance ได้คร่าวๆก็ไม่ค่อยหลุด sync นะฮะ ก็มีแบตเตอรี่สำรองแบตเตอรี่ภาคส่งกับ gimbal แล้วก็แบตเตอรี่5,000 5,000มิลลิแอมนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองดูครับ ก็บินแล้วก็ เปิดวิทยุนะครับ เปิดวิทยุ แล้วก็ เซตดูนะครับว่าสวิตช์ทุกอย่างอยู่ข้างบนเปล่า ผมจะเซตสวิตช์ทุกอย่างอยู่ข้างบนหมดเลย จะบอกคร่าวๆสำหรับ X9 ตัวนี้นะฮะ อันนี้คือโหมด GPS สวิตช์ C คือโหมด GPS ข้างบนคือ GPS กลาง Attitude ข้างล่างผมเซต Fail Safe Fail Safe หมายความว่า ทำให้ลำ Return Home แต่ไม่แนะนำให้ทำทุกครั้งนะครับ มีไว้ใช้ตอนจำเป็นมากกว่า และอันนี้ก็คือ IOC สวิตช์ E off ไว้ อันกลาง cross lock ข้างล่าง home lock นะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้ก็เป็น ตัวคุมเงย ก้มเงย gimbal นะครับ ตัวนี้ เมื่อเราเปิดปุ๊บเราเปิดสิ่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เช็คทุกอย่างเรียบร้อยวิทยุถูกโมเดลถูกนะฮะ ไปที่ตัวลำนะครับ ใส่แบตเตอรี่เสร็จแล้ว ควรจะวัด CG คร่าวๆดูนะฮะ มันไม่ควรจะ ไปข้างหน้าหนักหน้าหนักหลังนะครับไม่งั้นมอเตอร์จะทำงานหนักไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็วัด CG คร่าวๆดูถ้าใส่มอเตอร์เสร็จแล้วก็ เห็นไหมลำมันจะแตะๆเป็นแบนๆอย่างนี้ เสียบแบตเตอรี่ เสียบแบตเตอรี่ อันนี้ไฟนาซาเดี๋ยวผมเสียบแบตเตอรี่ผมจะเอามาดูนะฮะ อันนี้ไฟสำคัญ เดี๋ยวเราจะสอนดูไฟกัน แป๊บนึง มาดูไฟกัน เห็นไหมโอเค อันนี้เขียว ตอนนี้คือกำลังเซตระบบนะฮะ มันจะมีไฟสำคัญคือเป็นไฟ home lock ก็คือ จำพิกัด ที่ขึ้นครั้งแรกนะฮะ ไฟนี้สำคัญ ผมต้องขีดเส้นใต้ไปเลยว่า ต้องดูทุกครั้งที่ขึ้น บางทีเราบินบ่อยๆเราจะประมาท ไม่งั้นพอลำไม่ล็อกเนี่ย เวลาล้อสัญญาณเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน มันก็กลับไม่ถูกนะครับ อันนี้รอไปเรื่อยสีเขียวแดงเขียวแดงช่างเขาก็คือเขากำลังรับ GPS อยู่ แดงกระพริบ3ครั้งเนี่ยนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้คือไฟล็อก home แหละ คือหลังจากเนี้ยสามารถขึ้นได้แล้ว จริงๆก่อนล็อก home ก็ขึ้นได้ แต่ไม่แนะนำ ให้มีไฟกระพริบก่อน ให้ไฟมันซอยสีเขียวก่อน อันนี้คือเนี่ย อันนี้มันล็อกมันนะล็อก2รอบนะฮะ ตอนนี้มันจะเป็น GPS แล้วโหมด GPS อยู่แต่เนี่ยเขียวอันนี้เขียวแล้วคือเขียวเนี่ยดาวเทียมมากกว่า6ดวงขึ้นไปก็จะเขียวอย่างเดียวไม่มีแดงแทรก ถ้ามีแดง3ครั้งคือ แดง3ครั้งแล้วเขียวเนี่ยก็จะเป็นดาวเทียมต่ำกว่า5ดวง ถ้า2ครั้งคือดาวเทียม5ดวง ถ้าครั้งเดียวเม็ดเดียวแดงเขียวแดงเขียวคือดาวเทียม6ดวง แต่ถ้าไม่มีแดงโผล่เลยคือเขียว อันนี้คือแนะนำว่าทุกอย่างโอเคบินได้ คือ NASA ใช้ไม่ยากครับถ้าไฟสำหรับ V2 นี่ไฟเขียวคือระบบทุกอย่างปกติ ก่อนขึ้นบินเราก็จะมีแบตเตอรี่แยกก้อนที่สำหรับนี้นะฮะ ก้อนแยกนี้ทำไงใช้กับอะไรมั่งใช้กับตัว gimbal นะฮะแล้วก็ไฟ LED แล้วก็เครื่องส่งสัญญาณลงมานะครับ ก็เสียบ แล้วรอให้ gimbal มันเซตตัวนะฮะเราหยิบกล้องมาให้ดู ว่า gimbal set ตัวยังไงดูเสียบไว้แป๊บนึงรอก่อน เห็นไหมครับตอนนี้ gimbal set ตัวแล้ว เราก็จะก้มเงยได้ ลองดู เห็นไหมฮะผมหมุน ตัวนี้ หมุนตัวนี้ เห็นไหม เป็น GoPro รุ่นใหม่นะฮะเป็นรุ่นหลากสี ดินน้ำมัน โอเค นะฮะหมุนสุดก็จะตั้งมาเท่านี้เราก็ ขึ้นบินได้เลย ก่อนบินก็ต้อง arm มอเตอร์หน่อย arm ก็คือเอาฝั่งนี้นะฮะ rudder ดันเข้าแล้วก็ aileron ดันเข้า มอเตอร์ก็จะหมุนดูครับ เราก็ดันขึ้นไป เลี้ยงคันเร่งที่ตรงกลาง กลาง stick ที่สำคัญนะกลาง stick เนี่ยถ้าดันขึ้นไปเนี่ยเวลาเราบินเนี่ยถ้าเราต้องการให้ลำมันอยู่ระดับไหนเนี่ย stick ต้องอยู่ตรงกลาง เธอต้องอยู่ตรงกลางอันนี้เครื่องก็ติดตลอดดันขึ้นก็จะลอยแล้วค่อยๆดันขึ้นไปครับ นะฮะ ลำลอยไปแล้ว ผมจะหมุนกล้องขึ้นไปหน่อย โอเค นี่ฮะปล่อยรีโมทเห็นไหมลำก็นิ่งอยู่ ตั้งทุกอย่างได้ ถ้าอยากให้ลำมัน hop ก็ติ๊กอยู่ตรงกลาง นะครับ ก็เล็กอยู่ตรงกลาง ลำก็จะค้างอยู่ที่พิกัดที่เราต้องการนะฮะ เห็นไหมฮะลำก็จะค้างอยู่งั้น นะฮะ ไม่ต้องจับเลยนะ ลำก็ hop อยู่นั่น นี่เราจะมาดูโหมดอื่นนะฮะที่จำเป็นต้องใช้บ่อยๆ อันนี้สติ๊กคันเร่งอยู่ตรงกลางนะฮะสติ๊กอยู่ตรงกลางลำก็จะเข้าไปตรงกลาง ดูลำนะฮะ เข้าไปตรงกลางใช่ไหมฮะผมกระดกขึ้นไปหน่อย ขอขยับกล้องนิดนึง โอเค อันนี้คือโหมด GPS GPS คือล็อกความสูง ล็อก altitude ล็อกพิกัดทุกอย่าง ก็จะเป็นสวิตช์นี้ผมเซตไว้ที่สวิตช์ C สวิตช์ C สวิตช์ C นะครับ โหมด altitude จะเป็นไฟสีเขียว แต่ถ้าไอ้โหมด GPS จะเป็นไฟสีเขียว แต่ถ้าเกิดเราตัด altitude เดินมาอย่างแก๊ก ตัวลำจะไหล แต่ความสูงไม่ลดแต่ไหล จะเป็นไฟเหลืองเห็นไหมฮะลำจะเริ่มไหลแล้ว ไหลไหลคือไหลตามลมนะ แต่ไม่ลงมาถ้าผมปรับเป็น GPS ปุ๊บ ลำก็จะเบรกนะฮะเท่านี้เองถ้าแนะนำก็คือใช้ที่โล่งก็คือใช้ GPS อย่างเดียว และอีโหมดที่น่าสนใจคือโหมด IOC ที่ใช้บ่อยคือบางทีเราบินไปเงี้ยปุ๊บเราหลงหัวมัน ไม่รู้ว่ามันเอ๊ะมันหันข้างหันข้างหรือหันหน้าหันซ้ายหันขวาเนี่ยถ้าเกิดผมเดินหน้าเห็นไหม ไปข้างๆ ถอยหลังไปข้างขวา ซ้ายมาหาเรา เพราะเรามันหันข้างอยู่ อันนี้คือโหมดตัวผมเซตไว้ที่ตัว E นะฮะ ตบลงมาสุดเลย เป็นปุ่ม home lock ลำมันจะไม่สนใจเลยว่าหัวหางอยู่ทางไหน มันสนใจแค่ว่าเราอยู่ตรงไหนที่ขึ้นครั้งแรกผมสับปุ๊บ ถ้าผม up ดึงมาหาตัว เห็นไหมฮะลำมาหาตัวเลยทั้งจริงลำมันต้องอยู่ข้างหลังนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยไม่สนใจต่อให้หันข้างข้างๆมาแหลมๆมาก็ดึงมาก็มา โอเคนี่หลักๆก็ใช้แค่นี้นะครับ โอเค ต่อไปก็คือเราจะ landing นะฮะ landing ก็บังคับลงมานะครับ คันเร่งค่อยๆลงมา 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 แล้วก็ลงจอดไม่ยากครับ อันนี้โหมดนี้ ลงจอด ค่อยๆลงมา แต่แนะนำว่าใบพัดให้หยุดหมุนก่อน หยุดหมุนแล้วค่อยไปจับตัวลำนะฮะ พอมันหยุดหมุนเสร็จปุ๊บ เห็นไหมฮะ หยุดหมุนปุ๊บลำจะเข้า safety ของเขาแล้ว คือเราเร่งไม่ไปแล้ว เราเร่งคันเร่งก็จะไม่มีผลต่อตัวลำ ถ้าเราจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้อง arm ถ้า arm นี่คือเหมือนเราสตาร์ทเครื่องอะครับ มันก็จะพร้อมเร่ง อย่างถ้าเรา arm แล้วก็จะพร้อมเร่งเลยปุ๊บเราเร่งขึ้นไปเลย เร่งไม่ถึงตรงกลางลำจะไม่ลอย ให้เร่งประมาณนี้ก่อน กลาง stick แค่นี้เองครับ แล้วก็ขึ้นได้อีกทีนึง เห็นไหมฮะ ขึ้นตรงๆไปเลย เราอินเข้ามา เราอิน จะให้ดูการทำงานของ gimbal นะฮะ เข้ามาเห็นไหมครับ gimbal ไม่เอ่ย โยกแกว่งนะ เห็น gimbal ไหมฮะ โอเค landing ครับ โอเค จบเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ